สวัสดีค่ะ อุปกรณ์ปะยางรถบรรทุกแบบไหนดี ใช้ได้นาน เจ๊สมศรี BMPTRUCK แนะนำแพ็กเกจ2เสี่ยเงินล้านสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการอุปกรณ์ปะยางรถบรรทุกที่มีคุณภาพสูง และใช้งานได้นาน เจ๊สมศรี BMPTRUCK ขอเสนอชุดลงทุนที่ครบวงจรที่สุด แพ็กเกจ2เสี่ยงเงินล้าน คือชุดอุปกรณ์ 13 รายการ ที่พร้อมยกระดับอู่ซ่อมยางของคุณ ให้เป็นศูนย์บริการที่ทนทาน และสมบูรณ์แบบ การเลือกชุดนี้ราคาเริ่มต้นประมาณ 115,000 บาท เป็นการลงทุนที่ชาญฉลาด เพราะคุณจะได้รับเครื่องมือเปิดร้านยาง ที่เน้นความแข็งแกร่ง และความปลอดภัย ตลอดอายุการใช้งาน เครื่องถอดยางรถบรรทุกสีเขียว ระบบไฟฟ้าบวกลม นี่คือเครื่องถอดยางรถบรรทุกคุณภาพสูง ที่รับรองความทนทานในการเปลี่ยนยางรถบรรทุก รถ10ล้อ และรถพ่วงอย่างต่อเนื่อง ลิฟต์ยกยาง 400 กิโลกรัม อุปกรณ์ที่ใช้ได้นานและลดภาระช่าง ช่วยเซฟหลังช่างได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้การยกล้อหนักปลอดภัยและง่ายดาย แม่แรง 80 ตัน ให้ความมั่นคงและกำลังยกที่จำเป็นสำหรับการซ่อมช่วงล่าง เครื่องกดขอบยางรถไถ อุปกรณ์เสริมที่เปิดโอกาสรับงานซ่อมยางรถเกษตร สร้างรายได้ที่หลากหลายขึ้น พร้อมด้วยบล็อกยิงน็อตแรงบิดสูงสำหรับจัดการน็อต อะไหล่10ล้อ เครื่องบีบหน้ายางหม้อลม และเครื่องมือเฉพาะทางอีก 9 ชิ้น การตัดสินใจลงทุนในแพ็กเกจ2เสี่ยงเงินล้าน เป็นการสร้างความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ที่ยั่งยืนให้กับอู่ซ่อมยางของคุณ เจ๊สมศรียืนยันว่าอะไหล่ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง โทรมาปรึกษาแผนธุรกิจได้เลย ข้อเสนอพิเศษ สินค้าพร้อมส่ง หรือลดเพิ่มอีก 2%เมื่อมารับสินค้าเองที่โกดัง สนใจอุปกรณ์สำหรับเปิดร้านเปลี่ยนยางรถบรรทุก ปรึกษาเจ๊สมศรีได้เลย ออฟฟิศ 02 328 7730 สายด่วน 081 541 580 หรือ 086 326 6250 แอดไลน์ @BMPQT ดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bmptruck.com